วันนี้นะคะเก๋จะมาคุยให้ฟังค่ะว่าทำไมต้องเป็นแอปพลิเคชัน youpik นะคะทำไมหลายๆคนเข้ามาทำ youpik นะคะ เก๋จะแชร์จากประสบการณ์ส่วนตัวดีกว่านะคะให้ฟังนะคะว่าทำไมเก๋คิดยังไงเก๋ถึงได้มาทำ youpik นะคะเพราะว่าอย่างนี้ค่ะหลายๆคนอาจจะมองว่า youpik เออขายแล้วได้เงินน้อยไหมอ่ะขายสินค้าบางตัวได้ห้าบาทสิบบาทเก้าบาทสิบสี่บาทยี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับเก๋นะคะเก๋มองว่าเออได้ไม่น้อยนะคะเพราะว่าข้อที่หนึ่งเลยค่ะแอปพลิเคชันตัวนี้ที่เรานำสินค้าเข้าไปโพสต์ขายอะค่ะข้อที่หนึ่งเราไม่ต้องลงทุนนะคะข้อที่สองคุณไม่ต้องมานั่งแพ็คของส่งของเองนะคะแล้วก็เราไม่ต้องมานั่งรับผิดชอบในเรื่องของเงินของลูกค้าเลยนะคะแล้วที่สำคัญที่บอกว่ามันได้น้อยจริงๆแล้วเนี่ยนะคะถ้าเราไม่ต้องลงทุนแล้วเราได้มาเนี่ยนะคะสิบบาทยี่สิบบาทเก๋ว่ามันไม่น้อยค่ะเพราะว่ามันเป็นการลงทุนศูนย์บาทนั่นเองนะคะสำหรับตัวเก๋เนี่ยก่อนหน้านี้นะคะเก๋เคยทำธุรกิจอยู่อย่างหนึ่งก็คือการเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะคะซึ่งการเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวของเก๋เนี่ยอยากแชร์ให้ฟังมากๆค่ะนะคะเก๋เปิดร้านเนี่ยเก๋จะมีค่าเช่าร้านเนี่ยอยู่เดือนละ สองหมื่น นะคะค่าน้ำค่าไฟอีกต่างหากค่าลูกน้องอีกสี่คนนะคะแล้วเก๋ขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยคือชามละสี่สิบบาทในแต่ละวันที่ในชีวิตที่เก๋วนเวียนอยู่เนี่ยนะคะก็คือเก๋ต้องตื่นตั้งแต่เช้าตีสามตีสี่เพื่อไปตลาดเพื่อจ่ายตลาดนะคะแล้วก็มาทำของมายืนขายเนี่ยนะคะตั้งแต่เช้าจนถึงหกโมงเย็นนะคะเก๋ขายชามละสี่สิบบาทนะคะเก๋หักค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟค่าลูกน้องค่าแรงตัวเองแทบจะไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะคะเก๋จะเหลือกำไรไม่เกินชามละสิบบาทต่อชามนะคะถ้าไม่รวมกับของที่เหลือวัตถุดิบที่เหลือด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเก๋จะบอกว่า วันนี้ถ้าเราไม่ต้องลงทุนเลยแล้วเรามีรายได้เข้ามาแบบนี้นะคะอ่ะไม่ธรรมดานะคะเพราะว่าเก๋ได้ทดลองแล้วนะคะว่าสินค้าของ youpik เนี่ยมันขายได้จริงๆมีช่องทางในการขายได้จริงๆมีอยู่วันหนึ่งค่ะเก๋ลองขายนะคะเก๋ตั้งใจลองขายเลยเก๋โพสต์ขายรองเท้าค่ะวันในวันนั้นเก๋ขายรองเท้าได้ทั้งหมดสี่สิบเก้าคู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่องทางในการขายของ youpik อะค่ะเราสามารถที่จะแนะนำได้เพราะว่าเก๋ทดลองมาด้วยตัวเองแล้วเก๋จะบอกเลยว่าณวันนี้จุดเริ่มต้นนะคะกำไรมันไม่ได้น้อยหรอกค่ะเพราะว่าเราไม่ต้องนำเข้าสินค้าด้วยตัวเราเองเราไม่ต้องสต็อกสินค้าเลยเราไม่ต้องส่งของเองเลยนะคะหรือเปรียบง่ายๆค่ะถ้าหลายๆคนที่เคยทำร้านโชห่วยทำร้านขายของชำคุณจะรู้ดีค่ะว่าของชิ้นหนึ่งที่คุณขายออกไปบางตัวกำไรแค่ห้าสิบตังค์บางตัวกำไรแค่หนึ่งบาทสองบาทถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้น วันนี้เราก็เหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตอะค่ะนะคะที่มีของในสต็อกในร้านเราอะเป็นสาม สามหมื่นสี่หมื่นรายการนะคะของเยอะมากๆแต่เราไม่ต้องใช้เงินลงทุนเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเป็นเจ้าของซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะหรือเจ้าของตลาดที่ไม่ต้องใช้เงินลงทุนแต่มีสินค้า สามสี่หมื่น รายการขายได้ทั่วประเทศไม่ต้องจำกัดอยู่ที่พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเรามีวิธีในการขายมีวิธีในการแนะนำในการทำการตลาดให้กับทุกคนนะคะถ้ายังไงนะคะใครสนใจที่จะเข้ามาจอยกับ youpik นะคะโค้ดคำเชิญเก๋จะอยู่ด้านล่างนะคะสามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชันนะคะหรือโทรเข้ามาปรึกษากับเก๋ได้เลยนะคะเก๋ยินดีให้คำแนะนำค่ะสำหรับคนที่ต้องการสร้างรายได้จริงๆนะคะขอบคุณค่ะ